ใครอ่ะ ใครอ่ะ พี่เบิร์บเหรอ
ไอ้วะไอ้มอง
ไม่พี่เก้าศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยกันกันได้ก็สื่อกันได้ มาวัดฝีมือไว้ไหนปะล่ะ มามาตะกอยมาถือไม้มา
หายไปได้เอาเกาะอะไรมาด้วย จะเพนไปดี
ไอ้ที่จะเปิดประตูบ้านไงล่ะ
บ้านหลังไหนเดี๋ยวให้มีคน
เฮ้ยถุงกระจกอยู่ข้างในจานถุงกระจกอยู่ข้างใน
ยกตีอยู่บ้านองค์ท่านท่าน
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเกณฑ์มา
เจไดเจได
ตายอีกตาย
มุมลอยตะโกนตะโกนตะโกน ตะโกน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  ตะโกนตะโกนตะโกนว่ากระตุกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ อันนี้พี่เก้าสิบชัวร์เลย แน่นอน พี่เบิร์บ ใช่ปะวะ
เฮ้ยไม้แดง
หัวไม่ใช่ พี่หนูปะวะ ใครอ่ะ พี่เบิร์บบ้านน่ะ
อ้าวโหเอาครับ เดี๋ยวนะ ชุบไปหนึ่งนะ
ใครอ่ะ พี่เบิร์บเหรอ
สวัสดีติดทิพย์
อุ้ยคิมิโนโตะซะด้วย
เอาพี่เก้าสิบพี่เบิร์บหนู
แต่ก่อนโอเคละ
ใช่ไหมพี่เก้าสิบ
ไอ้หม่อง
เขาเห็นเราเยอะหรือเปล่า
ไม่หม่องก็เก้าศูนย์อะ
เอ้ยโอเคโอเคโอเค
อยู่อยู่ครับพี่
ช่วงนี้มัน active เยอะติดทิพย์ธรรมดา
ไม่อยู่อยู่
แต่คนมันก็พอกันหมดอะเขาแค่
ไปตังให้
ม
องก่อนเลยดิ
ใช่
ไอ้วะไอ้มอง
ไม่พี่เก้าศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยกันกันได้ก็สื่อกันได้ ให้เป็นกระสุนก่อนได้ ให้เป็นกระสุนก่อนได้
พี่เบิร์บ
อีกทีนึงจ้ะอีกทีนึงอีกทีนึง แน่
คิดถึง
คิดถึงเหมือนกันใจ
อันนี้เข้ามานานปะนี่
ไม่นานไม่นานไม่นาน นาน
มึงกอดใครอ่ะไอ้หนุ่มมึง
เก้าศูนย์ไง
เก้าศูนย์ไอ้มอง
ตรงไหนอ่ะ
หม่องเลอะ